มาต่อที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับ ในคืนนี้ก็จะมีเกม Boxing Day ครับ เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส แต่ว่าเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแบล็คพูลนั้นอาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปครับ ฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เตรียมประเมินสภาพอากาศแบบชั่วโมงต่อชั่วโมงอีกครั้ง หลังจากช่วงคริสต์มาสในอังกฤษมีหิมะตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่ทำให้เกมฟาดแข้งอาจต้องเลื่อนไปเหมือนสัปดาห์ก่อนครับโดยเฉพาะที่สนามบลูมฟิลด์โรดของทีมแบล็คพูลซึ่งมีโปรแกรมเตะกับลิเวอร์พูลในคืนนี้ ซึ่งสนามแห่งนี้นั้นก็ไม่มีเครื่องทำความร้อนด้วยครับ สถานการณ์ล่าสุดนั้นรอยฮอดจ์สันกุนซือของลิเวอร์พูลครับก็เตรียมที่จะนำลูกทีมคนสำคัญลงสนามในคืนนี้ครับเพื่อต้องการ สาม แต้ม และก็ไต่อันดับขึ้นไปติด top four ให้ได้ครับโดยข่าวดีของลิเวอร์พูลก็คือการกลับมาลงสนามของเฟร์นันโด ตอร์เรสและก็สตีเวนเจอราร์ดมิดฟิลด์กัปตันทีมครับที่บาดเจ็บไปนานหลายสัปดาห์หลังจากที่เจอราร์ดนั้นได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าฉีกในเกมอุ่นเครื่องที่อังกฤษนั้นแพ้ให้กับฝรั่งเศสนั่นเองครับแต่คืนนี้เจอราร์ดจะกลับมานำทัพหงส์แดงอีกครั้งหนึ่งโดยอันดับของลิเวอร์พูลล่าสุดตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า ครับมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนตามหลังทีมจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสอง คะแนนและก็แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดครับโดยเกมระหว่างลิเวอร์พูลนั้นก็อย่างที่บอกไปครับต้องประเมินสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องเลื่อนออกไปหรือไม่ขณะที่ก่อนหน้านี้เกมลีกแชมเปี้ยนชิพสองคู่ระหว่างมิดเดิลสเบิร์กกับฟอเรสต์และก็สคันทอปเตะกับเปรสตันนั้นก็เจอสภาพอากาศที่มีหิมะตกหนักๆทำให้สองเกมดังกล่าวนั้นก็ต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับ